พระอริยสงฆ์รูปที่8หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพนตำบลหน,นองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูพระเดชพระคุณหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นพระอริยเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งท่านเป็นผู้มีใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นในเป้าหมายมีเมตตาธรรมเป็นเลิศสง่างามปรุดช้างสาร ท่านมีอดีตชาติเกี่ยวพันกับช้างในยามท่านทุดงเข้าไปในปา่าช้างหัวหน้าฝูงมักจะเข้ามาคารวะท่านท่านรู้ภาษาสัตว์และสัตว์เหล่านั้นก็รู้จักภาษาของท่านเป็นอย่างดีมูลเหตุที่ท่านออกบวชนั้นเกิดจากภรยาของท่านมีชู้เมื่อท่านได้พบภาพที่อุดจารบาดตาบาดใจระหว่างชายชู้กับภรรยาชั่วท่านได้เงื้อดาบสุดแรงเกิด หมายจะห้าหันฆ่าฟันชายชู้และภรยาให้ตายแต่ด้วยสาวกบาร,รมาีญาณมากระตุ้นเตือนจิตวิญญาณทําให้ท่านเกิดจิตเมตตาท่านจึงหันหลังให้ทางโลกอันโสมมแล้วบ่ายหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัดท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดในพรรษาที่17ที่เสนาสนะป่ากลางทุ่งนาบ้านโลงคอร์ดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเกิดในวันอาทิตย์ที่28ธันวาคมพุทธศักราช2431ณบ้านบ่อชเนเองตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเป็นบุตรของนายพั่วและนางรอดโคระถาอุปสมบทเป็นพระมหานิกายในวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราช2462ณวัดโพสีบ้านบ่อชเนเองตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุทธในวันที่14พฤษภาคมพุทธศักราช2468ณวัดโพธิสมพรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยมีพระธรรมเจดีจูมพันธุโลเป็นพระอุปชาพระอาจารย์บุญปัญญาวุโธเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในปีพุทธศักราช2501เป็นต้นมาท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำกองเพลนอํเภอเมือง จังหวัดน้องบัวลำพูทันละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิ่เสสนิพ,พานในวันที่16พฤษภาคมพุทธศักราช2526สรีอายุได้94ปี4เดือน18วัน5 7พรรษา